วันนี้อาตมาภาพจะมาพูดเรื่องในการรักษาศีลห้านะคุณโยม ถ้าเรารักษาศีลห้าศีลข้อที่หนึ่งก็คือห้ามฆ่าสัตว์เราก็ต้องรักษาศีลข้อที่หนึ่งให้ได้ เราจะได้ ไม่ไปเบียดเบียนคนอื่น ไม่ไปเบียดเบียนสัตว์ไม่ไปเบียดเบียนอะไรทุกชนิด รักษาศีลข้อที่สองก็คือ ห้ามลักทรัพย์ เราอย่าไปลักทรัพย์ขโมย ทรัพย์สมบัติของใคร ทรัพย์สมบัติเงินทองอะไรต่างๆที่เราเห็นเราก็อย่าไปมือเร็วจนเกินไป เราต้องรักษาศีลข้อที่สองให้ได้นะคุณโยม ศีลข้อที่สามก็คือห้ามประพฤติผิดในกาม ศีลข้อที่สามเนี่ยสำคัญมากนะคุณโยมห้ามประพฤติผิดในกามก็คือห้ามนอกใจสามี สามีของตนเอง ผู้หญิงห้ามนอกใจสามีของตนเองผู้ชายก็ห้ามนอกใจ ภรรยาของตนเอง อย่างนั้นก็จะเป็นบาปตกนรกทุกข้อ ศีลข้อที่สี่ ก็คือ ห้ามพูดเท็จห้ามพูดโกหกนั่นเอง ใครที่ชอบพูดโกหกกับใครไว้เราก็ต้องรักษาศีลข้อที่ สาข้อที่สี่ให้ดีนะคุณโยมเราต้องรู้จักรักษาศีลเก็บเอาไว้ ศีลข้อที่ห้า ห้ามดื่มสุราเมรัยก็คือห้ามดื่มของมึนเมาที่ เป็น ของมึนเมาทุกชนิด ที่เราไม่ควรดื่มไม่ควรอะไร เราก็ต้องรู้จัก เว้นในการรักษาศีลทั้งห้าข้อนี้ก็คือ ข้อที่หนึ่งก็ห้ามฆ่าสัตว์ข้อที่สองก็ห้ามลักทรัพย์ข้อที่สามก็ ห้ามประพฤติผิดในกามข้อที่สี่ก็คือ ห้าม พูดเท็จ ข้อที่ห้าก็คือห้ามดื่มสุราและของมึนเมา ก็ศีลข้อทั้งห้าข้อนี้ก็มี ความหมายแต่ละอย่างแตกต่างกันนะคุณโยมก็ขอให้คุณโยมทุกคนทุกท่านรักษาศีลประพฤติ ทำแต่ความดีต่อไปรักษาศีลเข้าวัดฟังธรรมในวันพระหรือเทศกาลสำคัญ ที่ เช่นพระไปบิณฑบาตหน้าบ้านเราก็ได้ตักบาตรทำบุญกุศลในแต่ละวันนะคุณโยม คำสอน โดยหลวงพี่มหาประหยัดคำคมสอนใจก็ฝากติดตามช่อง เฟซบุ๊ก ช่อง YouTube หลวงพี่มหาประหยัดคำคมสอนใจด้วยเนอะคุณโยมเจริญพรก็ขอให้คุณโยมมีแต่อายุวรรณะสุขะพละทั้งสี่ประการเจริญตลอดไปด้วยเทอญ